ไงครับสองหนุ่ม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ KengHarit ครับผม
น้ำปิงนภัสกรครับ
วันนี้มางานคู่แล้ว
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้พี่เก่งบอกเหงาออกงานคนเดียว
เหงา <laughs> หันไปไม่เจอใครแบบว้าวุ่นเลยครับ
จริงหรือเปล่า
จริงเอาค่ะยืมคำพี่ก้าวมาเลยฮะว้าวุ่นเลย
อาวุนก็ก็เห็นเนี่ยครับเขาไปงานเดี่ยวเขาก็ดูแบบ
ครับผม
สัมภาษณ์แล้วก็ดูแบบว่า คนเดียวแล้วมันแอบแอบแปลกตาเนาะแต่ว่าฮะ
ดีไหม ดีไหม หมายถึงสัมภาษณ์อะพูดดีไหม
พูดดีน่ารั
อ่า
ก
แสดงว่าฟังติดตามสัมภาษณ์เดี่ยวมาตลอดเหรอเรา
ติดตามเขาพูดถึงเราแววตาเขาก็เอ๊ะ แววตามันดูแบบว่า แปลกๆแต่ก็ก็ดีก็ดีครับ
แปลก
แล้วพอวันนี้มันได้คู่กันออกงานคู่กันเป็นไง
ๆโอ้โห
หายเหงาแล้ว
ก็
ยังเหงาอยู่ไหมเนี่ย
ไม่เหงาดีใจดีใจมากๆครับ
อืม
ก็อย่างอย่างที่บอกว่าเราร่วมงานกับเลเชอร์แบบบ่อยมากๆก็วันนี้เป็นการเปิด New Store เนาะ มีการอัปเดตแบบเยอะมากๆครับไว้ดีมาก
ใช่ครับก็ ดีใจที่ ได้ได้มาเปิดกับที่นี่ทาง Leisure Project อะไรเงี้ยแล้วก็มาออกงานคู่กันด้วยก็
ๆครับ
ก็รู้สึกว่าสนุก คือครับไม่เหงาไง
เออ
ไม่เหงาไม่เหงา
<laughs> ไม่เหงา
เราสองคนที่เหงาไหม
โอ้โห ต้องถามน้องก่อนน้องอ่ะขี้เหงาแบบชอบชอบแบบส่งอะไรมาอะไรแบบเนี้ยใช่
เออส่งอะไรมาคืออะไร
ฮะ
ส่งอะไรมา
ส่งอะไรมาคืออะไร
ติ๊กตอก ต่อต่อเฮ้ยอุ้ยลืม
พี่พี่เก่งก็ส่ง
อ่ะ
อ่ะ
เอาใหม่อ่ะน้องส่งอะไรมาเหรอ
ส่งต่อต่อมาครับเออ
พี่เก่งเขาก็ส่งให้เหมือนกันแต่ก็ส่งกันไปกันมาเนี่ยครับ
ครับ
แต่ตอนนี้กำลังพยายามทำภารกิจให้มันให้มันเกิดลูกไฟอยู่
อ่า
ลูกไฟคือ
ไม่รู้ไงคือถ้าเราส่งคลิปในตอตอมากพอมันจะขึ้น streak แบบขึ้น
อ่า
อ่า
ลูกไฟว่าเราแบบ เท่ากับเราส่งให้กันเยอะ
ครับ
ซึ่งส่งอันนั้นไปมามันทำให้หายเหงาเหรอ
โอ้ก็ บางทีก็หายบางทีก็ไม่หายฮะ
ไม่พอช่วงที่ผ่านมาเราอยู่ด้วยกันแบบตลอดไปไปทำงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนแบบ
ครับ
ชินที่จะได้เจอเขาในทุกๆวันอะไรเงี้ยก็ก็เลยแบบว่าก็มีเหงาบ้างแต่ไม่เป็นไรแบบให้ความคิดถึงได้ได้ทำงานนิดหน่อยแต่ว่าก็จริงๆก็คุยคุยกันตลอดครับอัปเดตกันว่าพี่ไปงานแล้วหรือยังเป็นไงบ้างอะไรเรื่องงานหรือยังอะไรเงี้ยครับคุยกันอัปเดตกันตลอด
ครับ
วันนี้มาร่วมงานกับ Leisure Project มาในธีมทุเรียนกำลังสุกแล้วก็ทุเรียนสุกแล้ว
ทุเรียน ครับผม จริงๆอ่าเขาจัดธีมตามอายุฮะ
แปลว่าอะไร
เราเล่นตัวเองเจ็บสุดเหรอครับเจ็บน้อยสุดเจ็บน้อยสุดเลย
เล่นตัวเองดีกว่า เออเจ็บน้อยสุดเลย
ก็อันนี้น้ำปิงเป็นช่วงที่เขาแบบเพิ่งออกลูกแรกๆอะไรเงี้ยสีเขียวน่ารัก
อ่า เขาเรียกว่าห่างแย้ห่างแย้
ห่างแย้อ๋ออุ้ยมีความรู้เนี่ย
ห่างแย้ มีความรู้ไหมเออ
มีความรู้ ครับ
อ่ะพูดถึงเรื่องนี้แล้วยังไงคะดูไปกี่รอบคะกับเรื่อง
โอ้
มันอ่ะ
ดูไปหลายรอบถ้าถ้าดูกับปิงน่าจะประมาณ
กี่รอบอ่ะ
สามรอบครับ
สามรอบที่ดูกับน้อง
ที่ที่ดูดูจริงๆจัง
ใช่ใช่
ร้องไห้ทุกรอบเลยไหมคะ
ๆร้องไห้ทุกรอบครับ
ทุกทุกรอบฮะ
ร้องไห้ในประเด็นที่มันแตกต่างกันไปอะไรเงี้ย่
ใช
แต่ในวันที่เราไปนั่งดูด้วยกันในงานที่เป็นแบบว่า เป็นงานดูพร้อมกับปิงน้ำปิงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันก็
ครับ
emotion เป็นพิเศษ
ใช่
แบบพอดูจบเราก็ เราก็รอดูจน end credit ขึ้นอะไรเงี้ยฟังเพลงแล้วก็ลุกมาแล้วก็แบบ แล้วคนนี้เขาก็แบบว่าอ้าแขนแล้วก็ ไม่พูดอะไรเยอะแต่อยากให้รู้ว่า ภูมิใจแล้วก็แบบกอดยินดีกับเขาอะไรประมาณนั้น
ตอนที่นั่งดูด้วยกันเห็น
ประมาณนั้น
reaction เขาเป็นไงคะ
เขาร้องตลอดเวลาเลยฮะ <laughs> ด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบค่อนข้าง sensitive ครับเวลาแบบดูหนังหรือว่าดูภาพยนตร์อะไรแบบเนี้ยเขาจะแบบ emo อ่ะ emo เยอะใช่มีความรู้สึกเยอะด้วย
แต่ก็มีบางฉากเวลาไปดูเขาบางครั้งเขาจะ เอาแขนขึ้นมาบัง
เออทำไมอ่ะเออ <laughs> ไม่อยากให้ดูบางฉากอย่างนี้เหรอ
บางฉากมันสนุกเกิน
เขายังเด็กเขายังเด็กฮะ
<laughs> แต่หลังๆเราก็โอเคแล้วเราก็ไม่เป็นไรดูได้อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดี
น้องยังเด็กน้องยังเด็ก
ครับ โตแล้วนะ
สามขวบเอง
<laughs>
สามขวบในสายตาเราอย่างนี้เหรอ
ครับผม
ครับ
อ่ะมาพูดถึงเอ่องานที่จะถึงนี้เร็วๆนี้หน่อยเพราะว่าน้องน้ำปิงมีชื่อเข้าชิง ด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ครับก็ Rookie
ครับ
รางวัล Rookie of the Year นะครับก็จริงๆดีใจมากๆเพราะว่าน้ำปิงก็ไม่ไม่ได้คาดคิดว่าเราจะได้รับการเสนอชื่อแค่แค่ได้รับการเสนอชื่อเราก็ดีใจมากๆแล้วเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือ เรายังไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือผลงานที่มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบคนคนอื่นเขาอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม อ่า ครับ
เราก็รู้สึกว่าขอบคุณทางเอ่อมินพูดได้ใช่ไหมครับ ทาง Mint Magazine มากๆที่เอ่อเล็งเห็นใน potential ที่เรามีอยู่ แต่ก็เชื่อว่าไม่ว่าผลจะออกมาได้หรือไม่ได้ยังไงก็ก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับที่ที่ได้มีชื่อตรงนั้น
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวก็ให้ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันเดี๋ยวมันคงเราก็คิดไว้แล้วแหละเราก็พยายาม
อ่า
manifest กับตัวเองว่าสักวันเราก็จะได้พิสูจน์ฝีมือกับโลกใบนี้กับวงการนี้กับ
ครับ
อะไรก็ตามก็เชื่อว่าถ้าไม่ได้รางวัลนี้ไม่เป็นไรเรารอดูรางวัลต่อๆไปครับ
ทำได้อยู่แล้ว
ภูมิใจไหมเรื่องแรกของเขาก็มีชื่อเข้าชิงเลย
ภูมิใจภูมิใจ ใช่ด้วยอย่างที่น้องบอกว่าด้วยความที่เรา เป็น รุ่นใหม่เป็นน้องใหม่ของวงการด้วยแล้วก็น้องมีชื่อเข้าชิงก็ดีใจมากๆครับก็หวังว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบพี่ๆทุกคนได้เห็นถึงความสามารถของน้องได้เห็นถึงได้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างในตัวน้องครับก็หวังว่า รางวัลนี้ ได้ ก็ดีใจ ไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม
ก็
เราไม่ได้ถ้าไม่ได้ปลอบใจด้วยอะไร
ถ้าไม่ได้เออถ้าไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปรับคู่แล้วกัน
เออ
เอ้ย
เคยพูดไปแล้วไงเคยพูดไปแล้วอ่า
เคยพูดกันไหมตอนไปดูเขารับรางวัลเนี่ยเฮ้ย
ครับผม
แล้วตอนเราเราจะได้ขึ้นไปรับด้วยกันไหม
เออ
เขาบอกว่าได้
เตรียม speech ไว้ไหมคะสมมติว่าถ้าเกิดได้ขึ้นมาเตรียม speech ไว้ไหม
นั่นมิงคิดไว้ในหัวครับคือ เรารู้สึกว่ามันมันเป็นการแบบดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาเราเราก็พยายามเห็นภาพตัวเองให้ชัดที่สุดว่าฉันได้ขึ้นไปตรงนั้นกับพี่เก่งเราฉันจะพูดอะไรออกมาอะไรเงี้ยคือพยายามอยากให้มันแบบเกิดขึ้นจริงแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมแต่เราก็มีความหวังเชื่อเชื่อในสิ่งที่เราเขาเรียกว่า เชื่อในสิ่งที่เฮ็ดเฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ
เออ
เออ
ภาษาอีสานก็มา
ครับ
เออเออแล้วพี่เก่งก็เรื่องนี้มาแรงก็อันอาจจะมีชื่อเข้าชิง
มาหนูว่าแบบเขาเข้าชิงแน่นอนแบบว่าน่าจะ
แน่นอน
ฮะโอ้โห
หลายหลายรางวัล
ถ้าเราตั้งรางวัลให้พี่เขาเองได้เลยเป็นรางวัลอะไรดีคะ มอบรางวัลให้เองเลย
รางวัล รางวัล บ็อกแบ็กยอดเยี่ยมแห่งปี
บอกแบกอยู่ คือโทโทฟี่ต้องเป็นต้องเป็นรูปรูปน้องเหรอน้องสุนัขเหรอ
ก็เป็นโซฟี่หมาเด็ก
หมาเด็กเออ
ใช่ ก็เขาน่าจะเข้าชิงอยู่เพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็มองเขาว่าเป็นแบบหมาเด็กอะไรเงี้ย
ไม่พี่โตแล้วจริงๆอ่ะ
โตจนโตแล้วเหรอไม่เป็นพี่หมาใหญ่เหรอ
โตแล้ว หมาใหญ่หมาใหญ่
<laughs> ดูแลน้องได้เนอะ
ดูแลได้
โอเคโอ้โหเสียงเข้มเลยทีนี้
ที่เป็นแบบรางวัลเอ่อ trophy บ็อกแบ็กอะไรเงี้ยเนาะ ถ้าไม่ใช่รางวัลแล้วเป็นของขวัญเนี่ยให้หรือยัง อ่า อ่า
ของขวัญเนื่องในร้อยล้านเหรอครับหรือว่าของขวัญอะไร
มีของขวัญกี่เทศกาลให้เขาครบทุกเทศกาลยัง
จริงๆวันของขวัญวันเกิดเนี่ยยังไม่ได้ให้ยังเก็บไว้อยู่เดี๋ยวรอเราวันที่เราว่างๆช่วงนี้งานเยอะมากๆแต่ว่าของขวัญสำหรับฉลองหนึ่งร้อยล้านวิวเนี่ยเอ้ยหนึ่งร้อยล้านวิวหนึ่งร้อยล้านบาทของภาพยนตร์พี่เก่งวิมานหนามเนี่ยเตรียมไว้แล้ว
ครับ จริงเหรอ
จริง
เป็นมันนี่หรือเปล่า มันนี่หนึ่งร้อยล้านบาท
ไม่รู้อาจจะเป็นจริงก็ได้แต่บอกเลยว่าใช้เวลาเตรียมหลายวันอยู่ครับ ทำเอ่อใช้เวลาคิดแล้วก็วางแผนแล้วก็ลงมือแบบว่า ระยะเวลาหนึ่งเห็นไหมทุ่มเทไหมครับเนี่ย
ทุ่มเทเวลา
ดีใจไหม ยังไม่ได้
ให้การฝึกฝนวิทยายุทธ
<laughs> ก็รอดูครับว่า จะให้เขาเมื่อไหร่ทุกคนทุกคนน่าถ้าเห็นแล้วน่าจะ
ครับ
น่าจะเซอร์ไพรส์อยู่
เซอร์ไพรส์
เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์อยู่
แล้วของขวัญวันเกิดเมื่อไหร่จะให้อ่ะ กี่โมงนี้กี่โมง
คือเอาจริงๆนะครับของขวัญวันเกิดเนี่ย น้ำปิงอ่ะเล็งไว้หลายอย่างมากแต่ด้วยความที่เราเป็นคนเขาเรียกว่าอะไร nature ของเราเป็นเป็น giver มากๆคือเรารู้สึกว่า เรา เราจะไม่เราจะไม่ค่อยมีพฤติกรรมที่แบบว่า โอกาสใหญ่แล้วเราซื้อทีเดียวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบใช้พฤติกรรมเพนกวิน
ครับ เพนกวิน
เขาบอกว่าใช้พฤติกรรมแบบเพนกวินจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย long lasting ขึ้นคือ เพนกวินอ่ะเขาจะให้อาหารกันแบบ บ่อยๆค่อยๆให้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราเห็นอะไรเล็กๆน้อยๆเราก็ซื้อให้เขาค่อยๆซื้อให้เขาอะไรเงี้ย แบบว่าก็เลยเป็นอย่างนั้นก็รู้สึกว่าเป็นแบบเพนกวินมีความสัมพันธ์ที่น่ารักดีแล้วเขาดูแบบ ไม่ต้องรอนานไม่ต้องรอให้เป็นวันที่มันแบบยิ่งใหญ่อะไรเราก็สามารถให้กันได้เสมออะไรเงี้ยครับก็รอดูว่าจะของขวัญคืออะไรแต่ว่าอุบไว้ก่อนทุกคนรอก่อนนะ
เอออ่ะโอเคอ่ะสุดท้ายแล้วเนาะฝากถึงแฟนๆแล้วกันครับผม
ครับ ได้ครับผมก็ขอฝากถึงพี่ๆแฟนๆนะครับผมก็ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับรักษาสุขภาพครับ
ครับ
อันอันนี้ประจำคอนเซปต์เขามา
<laughs>
ไม่ครับเป็นห่วงทุกคนครับก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ขอฝากเข็มจีราต้องรอดด้วย
ใช่ครับก็ฝากขอฝากเลยนะครับช่วงนี้ก็จริงๆใกล้จะมีอัปเดตมาจากทางเขมจิราต้องรอด The Series ของเราแล้วนะครับคือ
ครับผม
ยังบอกไม่ได้ว่าคืออะไรแต่ว่าอัปเดตจะมาเร็วๆนี้ครับเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่าการเตรียมการใดๆเนี่ยค่อนข้าง
ขออุบไว้ก่อน ครับผม
ลุล่วงไปได้ด้วยดีครับแล้วก็ใกล้จะถึง process สำคัญแล้วเหมือนกันที่
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ที่สามารถบอกทุกคนได้ทาง Account Official เนี่ยจะ มาบอกทุกคนอย่างรวดเร็วนะครับก็กดติดตามกด
ครับผม
follow พวกเราไว้กด follow account ของทางซีรีส์ไว้นะครับ
ครับ แล้วก็ขอฝากภาพยนตร์นะครับเรื่องวิมานหนามนะครับหรือว่า The Paradise of Thorns นะครับตอนนี้มุ่งเข้าสู่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านแล้วอ่า ก็ขอฝากด้วยบอกเลยว่าดุเดือดเผ็ดมันสนุกเหมือนนั่งรถไฟเหาะเลยครับก็
ใช่ครับ
พี่เจพี่อิงฟ้าอย่างที่ทุกคนได้เห็นทุ่มเทมากๆครับรวมถึงพี่ๆนักแสดงท่านอื่นด้วยพี่เต้ยแม่แสงแล้วก็รวมถึงจริงนะหรือว่าเก่งครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับทุกคนพาพี่เก่งไปถึงสองร้อยล้านกันครับ
สามพันล้าน
เฮ้
เย
ยฝันให้ไกลไปให้ถึงเชื่อในสิ่งที่เห็นได้ในสิ่งที่เชื่อ
้ นี่
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ